ว่ากันต่อไปท่านผู้ชม มาดูเหตุการณ์ การออกกำลังเนี่ยประมาทไม่ได้จริงๆวันก่อนเพิ่งจะนำเสนอกรณีที่มีหญิงสูงวัย ไปเสียชีวิตอยู่ในห้องอบซาวน่าในฟิตเนสอันนั้นประเด็นหนึ่ง ครอบครัวยังติดใจเกี่ยวกับสถานฟิตเนสว่าทำไมถึงไม่ดูอันนั้นประเด็นหนึ่ง แต่ที่เกิดขึ้นจริงๆ เป็นหญิงสาวอายุสามสิบเจ็ดปีร่างกายก็แข็งแรงและไปเล่นแบดมินตัน จู่ๆหัวใจหยุดเต้นขณะเล่นแบดมินตันท่านผู้ชมฮะ ส่งโรงพยาบาลฉุกเฉิน ช่วงค่ำที่ผ่านมาเนี่ยโซเชียลมีการแชร์การประกาศตามหาญาติของหญิงวัยสามสิบเจ็ดปี หลังหัวใจของเธอหยุดเต้นฉับพลันขณะกำลังเล่นแบดมินตัน ในสนามแบดมินตันย่านรามอินทรา ข้อมูลเนี่ยระบุว่า
เจ้าหน้าที่ได้ให้การช่วยเหลือ ซี พี อาร์ จนหัวใจกลับมาเต้นแต่อาการยังวิกฤตนำส่งโรงพยาบาล ซี จี เอช พหลโยธิน
การประกาศตามหาที่ว่านี้ความจริงณเวลานั้นมีการโพสต์ภาพบัตรประชาชนชื่อที่อยู่ ทำให้พากันช่วยกันตามหาจำนวนมากหมายถึงตามหาญาติเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเพราะว่าตอนนี้พบแล้วท่านผู้ชม
ค่ะ
ห้าทุ่มยี่สิบนาที มีการอัปเดตว่าทีม เอช อาร์ ของสถานที่ทำงานคือฝ่ายบุคคล ของสถานที่ทำงานของหญิงคนนี้เข้ามาช่วยเหลือดูแลไปที่เรียบร้อยแล้วโดยเพจสะพานใหม่ ประเด็นก็คือหัวใจ หยุดเต้นเฉียบพลัน มันมีข้อที่น่าสนใจและจะได้เป็นกรณีที่เราจะได้รับรู้กันด้วย คุณหมอจิรนุชชมเชย ท่านเป็นกุมารแพทย์เชี่ยวชาญโรคระบบหายใจโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ได้เข้ามาเม้นให้ความรู้ผ่านเพจ Drama-addict ระบุข้อความเป็นความรู้ว่าแบดมินตันหรือเทนนิสเนี่ยเป็นกีฬาที่ต้องใช้ sprint heart rate ขึ้นไปสูง จนบางครั้ง มันเลย maximum เอช อาร์ ไม่ต่างจาก HIIT HIIT เนี่ยก็คือการออกกำลังกายที่ใช้การความเข้มข้นสูงในเวลาสั้นๆ ก็คือมันเป็นกีฬาที่ต้องใช้ sprint heart rate ขึ้นไปสูง ดังนั้น คุณหมอจิรนุชระบุว่าเรามีโอกาสที่จะพบการเกิดภาวะที่เรียกว่า หัวใจเต้นผิดจังหวะเฉียบพลัน เช่น วี ที วี เอฟ ซึ่งแปลว่าภาวะหัวใจเต้นผิดปกติอย่างรุนแรง ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เสียชีวิตได้ ในเคสที่จู่ๆก็หมดสติวูบ ทั้งนี้ทั้งนั้น อาการที่เรียกว่า วี ที วี เอฟ หรือภาวะหัวใจเต้นผิดปกติอย่างรุนแรง จากกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันได้ เพราะฉะนั้นแบดมินตันเทนนิส มันมีลักษณะที่ต้องสปรินต์สูง คือหัวใจมันจะเต้นแรง มันมีโอกาสจะเกิดอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะเฉียบพลัน จากกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันมากกว่ากีฬาประเภทอื่น คุณหมอจิรยุทธอธิบายต่อไปนะฮะ
ยิ่งถ้าบางคนมีปัญหาระบบเผาผลาญ เมตาบอลิกซินโดรมอยู่แล้ว บางทีหลอดเลือดหัวใจไม่ต้องตีบ ก็สามารถเกิด วี ที หรือ วี เอฟ ได้ง่าย ณ จุดที่ heart rate สูงขนาดนั้นต่อเนื่องหลายรอบ
อาการเมตาบอลิกซินโดรมเนี่ยแปลว่า
กลุ่มอาการอ้วนลงพุง เบาหวาน ความดันไขมันในเลือดสูง
อ่าเบาหวานความดันไขมันในเลือดมันอาจจะไม่แสดงออกเรื่องอาการอ้วนลงพุงนะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมเพราะฉะนั้น ข้อมูลที่น่าสนใจ อาจารย์เจรนุชเนี่ยบอกเลยนะครับ คนที่มีอาการเมตาบอลิกซินโดรมอยู่แล้วบางที หลอดเลือดหัวใจไม่ต้องตีบ มันก็เกิดอาการหัวใจหัวใจเต้นผิดจังหวะเฉียบพลันที่ว่านี้ได้ นั่นก็แปลว่ายังไง มันมีโอกาสสูง จึงเห็นข่าวบ่อยๆ
ทั้งคอร์ตแบดสนามเทนนิสที่อยู่ดีๆผู้เล่นก็หมดสติไปอันเนื่องมาจาก คาร์ดิ
คาร์ดิ cardiac arrest
arrest ดังนั้นสถานที่เหล่านี้ควรมีเครื่อง เอ อี ดี จะช่วยชีวิตคนได้มาก
นอกจากนี้
การทำ Basic Life Support หรือ ซี พี อาร์ เป็นความรู้สำคัญสำหรับผู้ดูแลสนาม และต้องสามารถทำ ซี พี อาร์ เบื้องต้นได้ ถ้ามี เอ อี ดี อัตรารอดก็จะเพิ่มขึ้น
ขณะนี้ ขอให้สุภาพสตรีท่านนี้ปลอดภัย เธอเป็นหญิงสาวอายุ สามสิบเจ็ด ปีขณะนี้อาการยังวิกฤตอยู่ ขอให้ปลอดภัย แล้วข่าวนี้ ก็เป็นกรณีที่เอามาเตือนกันนะครับคุณผู้ชม การเล่นกีฬาบางประเภทมันต้องมีความระมัดระวัง รวมถึงสถานที่ออกกำลังกีฬาบางประเภท จำเป็นต้องมีเครื่องกระตุ้นหัวใจ